الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله ขอสรรเสริญแด่เอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่อพระองค์ที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ทรงเตาฟิกได้ทรงฮิดายะห์ได้ทรงทำให้เดือนรอมฎอนตลอดทั้งเดือนผ่านไปด้วยความสวัสดิภาพผ่านไปด้วยความง่ายดายเราได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มที่เท่ากับที่บ่าวคนหนึ่งสามารถจะทำได้พี่น้องครับวันนี้เราได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเราเป็นบ่าวผู้ที่มีความอดทนพี่น้องครับถ้าเราไม่มีความอดทนเราไม่สามารถที่จะยืนหยัดบนการอดอาหารอดน้ำอดข้าวอดทุกอย่างนะครับที่ทำให้เสียบวชในเดือนรอมฎอนเท่ากับว่าเราพิสูจน์ตัวเองนะที่อัลลอฮ์แล้วว่าฉันคนหนึ่งคือบ่าวผู้ที่ต่ออาต่อคำสั่งอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้อง ชาว อีดินฟิตรี ที่เคารพรักยิ่งทุกๆท่านครับ วันนี้จริงๆแล้วผมพูดมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับแต่เดี๋ยวในการชี้แจงให้กับพี่น้องรู้ถึงระบบการทำงานของมัสยิดในการบริหารมัสยิด ผมใช้เวลาในการคุตบะห์พี่น้องครับไม่ต้องนานมากวันนี้ ให้พี่น้องได้ไปทำภารกิจของพี่น้องนะครับไปเยี่ยมเยียน พบปะสังสรรค์นะครับเพื่อนฝูง ญาติสนิทมิตรสหายนะครับหรือว่าไปเยี่ยม กูโบปะกูโบมาของเรานะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องที่จะมาย้ำเตือนกับพี่น้องเป็นหัวข้อหัวข้อพี่น้องครับ ผมได้มีโอกาสติดตามข่าวสารนะครับ ในหนังสือพิมพ์มั่งหนังสือพิมพ์ไปนี้ไม่ค่อยมีนะ ติดตามข่าวสารในโซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือว่าในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ปัจจุบันนี้พี่น้องครับ มีคนถูกหลอกเป็นจำนวนมาก ตกเป็นเหยื่อของสิบแปดมงกุฎ ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก มีการโฆษณามีการชวนเชื่อต่างๆนานา นะครับเพื่อให้เรานั้น ลง ลงจากคำพูด นะครับ ข้อที่หนึ่งพี่น้องครับผมอยากจะย้ำเตือนพี่น้องว่า อย่าหลงเชื่อคนง่ายๆนี่สำคัญพี่น้องนะ ชิบหายมาแล้วพี่น้องครับ ลมมามากแล้วชิบหายมาไล่คนแล้ว สุภาษิตบาไว้เพื่อพี่น้องครับอย่าวายใจทางอย่าว่างใจคนแล้วจะจนใจเอง ใช้ได้นะครับสุภาษิตนี้นะครับ แม้แต่กระทั่งโรงเรียนสอนศาสนาบางแห่ง ขบวนการสิบแปดมงกุฎยังเข้าไปถึงในโรงเรียนสอนศาสนา พี่น้องคิดเลยครับความรุนแรง ชวนทำธุรกิจ หลอกให้ลงทุนรอยได้ล้านอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลงทุนรอยได้ล้านลงทุนห้าร้อยได้สิบล้านร้อยล้าน คนที่มาพูดพี่น้องครับรายได้วันไม่ถึงห้าร้อย มันไม่บัตรซี่บ้างพี่น้อง มาแต่พูดร้อยล้าน เที่ยวห้าได้ชื่อ คนไปทำอุมเราะห์ไปไหมเตือนอุมเราะห์กับเรา ผมว่าไปเลยแต่เขาไม่ไป เดี๋ยวเลยสักวันทีเท่านี้ก่อนเขาจะโอนตังค่าบัญชีร้อยล้าน อัลลอฮ์พี่น้องครับ ทำงานวันไม่ถึงห้าร้อยพูดร้อยล้านเป็นเลขอ่ะ นี่อาลามาตวันกิยามะห์ มันไม่กลัวฝ่าผ้าบางพี่น้องครับที่มันเล็กนะ น่าที่กลัวฝ่าผ้าบางพี่น้องครับมันไม่สมเหตุสมผล การลงทุนที่จะได้กำไรมหาศาลไม่มีใครให้ท่านได้ พี่น้องครับ ใครให้ได้อะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านได้พระองค์เดียวเท่านั้น เดือนรอมฎอน ไม่มีขีดจำกัด ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ การถือศีลอดเป็นของข้า อัลลอฮ์จะให้เท่าไรนั้นแล้วแต่อัลลอฮ์ ต้นทองไว้ดีนะ ไม่มีในโลกครับ ลงทุนรอยได้ล้านไม่มี ตื่นครับ นะครับ นะตื่นสักทียี่ขี้ตาแล้วตื่น นะอย่าหลงใหลในคำพูดในคารม ซึ่งจะทำให้เรานั้นห้ามมีที่อยู่ไหมพี่น้องครับ ผมที่ผมได้พูดเรื่องนี้นะครับมีคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ ไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าเป็นใครพี่น้องครับไม่มีที่อยู่นะครับจากที่เป็นอาจารย์ ไปรวบรวมเงินก็พี่น้องในครัว พี่น้องที่มีฐานะเจ้าของโรงแรมมั่งคนนู้นคนนี้มั่งร่วม เอามาลงทุนกับกระบวนการสิบแปดมงกุฎลงทุนรอยได้พันล้านณวันนี้พี่น้องโทรศัพท์เปลี่ยนเบอร์ ไม่สู้หน้าคนทางทางที่มันเป็นระดับอาจารย์นะครับ นี่พี่น้อง ระวังให้ดีครับไม่มีใครให้ท่านได้ อิลลัลลอฮ์เว้นแต่อัลลอฮ์เท่านั้นที่จะให้ทบเท้าทวีคูณที่รายขีดจำกัดต้นทองไว้เลย ไม่มีใครพี่น้องเองยังไม่ให้ พี่น้องครับ อย่าว่าแต่คนนอก พี่น้องเองยังไม่ให้ให้ มันได้ตามมาสักล้านมันแย่เราสักห้าแสนมันยังไม่ให้ นะ พ่อแม่เองบางทีไข้ทีก็ยังไม่ให้ลูกถึงขนาดนั้น มันเป็นไปไม่ได้พี่น้องครับตื่นสักทีอย่าหลอกตัวเองเราเป็นมนุษย์เรากินข้าวอย่าให้เพื่อนเอาหญ้ามาให้กินพี่น้องครับ ข้อฝากนะครับเรื่องนี้ดีว่าบ้านบางลาก็เราไม่มีที่ผมหมายแรงเสียก่อนอย่าให้ให้มันมาถึงบ้านบางลา ไอ้ประเภทลงทุนรอยได้รอยล้านพันล้านนะครับจบวันนี้ผมรับอามานะแล้วมาบอกให้พี่น้องฟังเลย นะครับ ใครแล้วที่ให้ได้อะ นอกจากอัลลอฮ์นั้น ดายาย ดัจญาล ไอ้จอมลวงโลกจอมโกหกที่จะพุทธขึ้นมาในยุคสุดท้าย จะมาหลอก ลูกหลานอาดัมให้หลงผิด มันมีความสามารถที่อัลลอฮ์ให้มันเนรมิตทุกสิ่งที่เราต้องการ นะครับ เราอยากรวยมันให้รวยแต่นั้นเนี่ย มึงต้องเปลี่ยนศาสนานะอย่านับถืออัลลอฮ์ อยากเห็นพ่อแม่ที่นอนในกูโบ มันให้แหล่ได้นั่นคือความสามารถของมาเซียดัจญาล แต่ถ้าหากวันนี้พี่น้องครับถ้าใครมาบอกเตือนว่าเราเห็นพ่อแม่อยู่ในกูโบเตือนบอกมันไปซื้อยาบากิน ให้ให้บาเสีย ไม่มี ไม่มีในสาระบบ ในอัลกุรอานในหะดีษไม่มี ถ้าใครว่ามีเอามาให้ผม เล่เห็นพ่อแม่ในกูโบโอ้มันตาทิพถึงขนาดนั้นไอ้คนก็ลงเอาลงเอา เที่ยวตาม ไม่ยังเห็นอัลลอฮ์บางตัวอิหมัมตนไม่ยังหาได้ได้ไหมตนไม่ยังเตะเปลือกเขานั่น เต็มหรือเปล่าเราตา ยังนะครับ ตนไม่ยังเตะเปลือกไม่ยังให้ลมเข้าว่าน มาเล่นกว่านั้น ผมก็ทำเฉยๆ ไม่ยังแบบเราไม่ยังถึงแกนไม่ยังเห็นอัลลอฮ์ เอาวิชาฮะเกกาตมาใช้โดยทิ้งชาริอะห์โดยทิ้งมะริฟะห์ ไม่รู้เรื่องที่ไปฮะเกกาตแหละขั้นสูงสุดเลย อ่านกีตาบอิหมัมกอซาลีรู้ไหมว่าอิหมัมกอซาลีนั้น เขาอาเลมวิชาฟิกมาก่อนเขาอาเลมอุซูลุดดีนมาก่อน ตอนที่ก่อนที่เขาจะมาอาเลมวิชาอิลมูตะซาวุฟวิชาฮะเกกาต ไม่รู้จักขั้นตอนแล้วมาทำอาเลม มาทำพอได้ ว่าตนมายั่งแต่แกนมายั่งแต่เปลือกตนข้าวไม่ถึงแกน ตนมายั่งหาได้ได้ไหมทำให้มะมุมของเราเอาละแล้วละเราเอ้ยว่าตนมะมุมผันผือตนซ่อนผือนี้ทำผือตนซ่อนให้ไม่ยั่งให้ถึงแกนเหมือนเขาที่ กี่ถึงแกนได้ผือพี่น้องอัลลอฮฺอักบัรยังคิดเรื่องดูเนี่ยอยู่ถ้ามีแกนได้ไหมพี่น้องนี่สิ้นทวมหัวถ้าถึงแกนได้ไหมพี่น้อง นี่สิ้นเผิงมาทุกวันภาระมีทุกวัน มีแล้ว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 เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วไม่ยั่งตนไม่มีทางที่จะกอชอตะวะฎอ ไม่ยั่งตนไม่มีคุณภาพตนมีหน้ามาบอกว่าตนไม่ยั่งเลยเห็นอัลลอฮ์สามบงหูจริงๆเลย นั่นพี่น้องครับอย่าลงนะครับ ปัจจุบันนี้ลงนะ อะไรล่ะที่มันบอกว่ามันไม่ยั่งเห็นอัลลอฮ์ผมจะอธิบายให้ตนฟัง หนังสือเล่มไหนอะพี่น้องไม่ยั่งเห็นอัลลอฮ์ วิชาฮะกีกาต ดุรุนนาฟิส กีตาบที่สอนตาปนอยังเหมือนกัน กีตาบของท่านครูอาลีชยามักกะ นะครับลูกศิษย์ครูลีชยาหนังอยู่คนนึงพิงฟ้าอยู่ข้างล่างด้วยเลยเดียวท่ามแกเลย ครูลีชยาซ่อนผือการเห็นอัลลอฮ์ในไม่ยัง มีนามาบอกว่าเห็นอัลลอฮ์คนอยู่ข้างล่างมันมาดีคิดมันยังไม่รู้ว่าใครปอบแกลั่นนัดอย่างที่บอกว่าเห็นอัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับต้นชายวิจารณญาณให้ดีนะ นี่แหละอย่าหลงเชื่อคนง่ายๆเห็นอัลลอฮ์ในที่นี้ครูลีชยาอธิบายไว้ว่าเห็นอัลลอฮ์ในไม่ยั้งนั้น ทุกสิ่งที่ตนเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ ทุกสิ่งที่เติ้นเห็นเป็นเรื่องดูเนี่ยในไม่ยั้งเวลาเติ้นตักเบอัลลอฮฺอักบัร การกามานี่กามา มามัวมันเลย ให้คิดว่าสิ่งนั้นคืออัลลอฮ์ ให้คิดว่าสิ่งที่ท่านพบเห็นในไม่ยั้งนั้นคืออัลลอฮ์ อ่านถัวหนังสือมาอ่ะ เห็นอัลลอฮ์เห็นพันในอัลลอฮ์อัลลอฮ์มันมึงมาอ่ะ มีปากมาอ่ะ พี่น้องครับต่อเดียวที่เป็นเรื่องนะครับเอาอัลลอฮ์ไปเปรียบกับมักลุก นี่เป็นเรื่องอันตรายอย่าให้เขาหลอกง่ายๆเติ้นอย่าตกเป็นเหยื่อของคนงู นะครับ นะครับอย่าให้เขาหลอกนะครับ นี่คือผมฝากไว้ วิชาให้กาถ้าใครเรียนผมสอนให้ นะครับผมเรียนได้แล้ว แต่บางทีอธิบายให้เติ้นเข้าใจฮะเกกาเติ้นไม่เข้าใจ พอเติ้นจะเรียนฮะเกกาได้นั้นเติ้นต้องแข่งวิชาฟิกก่อน อิบาดะห์ที่เติ้นทำอยู่ทุกวันเติ้นไม่แข่งที่อ่ะ ไม่ยังยังไม่ถูกที่อ่ะ เติ้นกี่ข้ามขั้นใดเผื่อใดก็ทำให้ขึ้นที่ขั้น เติ้นกี่โดจากขั้นแรกขึ้นไปขั้นสุดท้ายเผื่อใดมันเป็นไปไม่ได้ มุสตาเฮนเป็นไปไม่ได้ พี่น้องครับไอ้คนที่มาเล่นมันก็เล่นก็เลยแต่พี่น้องก็ไม่อายมั้งอัลลอฮ์ไม่เรียนสักตัวนึงอ่านกีตาร์ไปไม่สักตัวนึง ไม่เคยได้เรียนมาเป็นหม้ออันนี้อย่างนึง มาเป็นหม้อ ใครรับรองอ่ะกระทรวงได้รับรองอ่ะ โรงพยาบาลได้รับรองอ่ะไม่เคยเป็นหม้อไม่เคยเรียนหม้อแต่มาเป็นหม้อ มันก็ได้แค่เพียงหม้อดูหม้อเดาอะไรถ้าได้มากกว่านี้ไหม ไม่เคยเรียนศาสนา แต่มาบอกว่ามันไม่ยังเห็นอัลลอฮ์ อัลลอฮ์มันนี่เนื้อนาบีนักพี่น้องครับคนประเภทนี้ นะพี่น้องฟังให้ดีนะเรื่องนี้อันตรายนะครับ การจะรู้จักอัลลอฮ์ เราจะต้องเรียนเป็นขั้นเป็นตอน วิชาฟิกเราให้แข็งวิชาอุซุลุดดีนวิชาอุซุลเราต้องให้แข็ง นะครับวิชาฮะกีกาตมันคันสูงเลย นะครับไปคันสูงเลย ตัสวุฟยังไม่เข้าใจกี่ไปเรียนฮะกีกาต เป็นไปไม่ได้พี่น้องครับวิชานี้เป็นวิชาที่เข้าใจยาก นะ นี่คือหนึ่งที่ผมอยากเตือนพี่น้อง เตือนข้อที่สองพี่น้องครับ อย่าใส่ใจกับคำพูดหรือการกระทำของผู้ที่ไม่หวังดี ถ้าเติ้นไปใส่ใจนอนมือเกยหน้าผาก ชีวิตเติ้นไม่มีความสุข คนที่เพื่อนไม่วิจารณ์คือคนไม่ทำไร พี่น้องครับ คนที่เพื่อนไม่ว่ามันไม่ทำไรนอนขึ้นเลี้ยงอยู่แค่บ้าน ไม่ให้ความร่วมมืออะไร ดังนั้นคนที่ทำงาน อย่าท้อแท้ อย่าสิ้นหวัง พี่น้องครับอย่าหมดกำลังใจ ไม่ว่าทางด้านสังคมการเมืองเรื่องศาสนา เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันผมชี้เติ้นไปในทางที่ถูกต้อง ความสามารถผม บอกกันไปให้ทุกทาง พี่น้องครับตามหลักการศาสนา บรรทัดฐานคือกุรอาน หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้ามีถ้าไม่มี อุลามะว่าพันไหน อุลามะพันไหนแล้ว ที่เราเชื่อได้ต้องแหล่ด้วย ไม่ใช่อุลามะอุลามอไม่ได้ แหล่ด้วยพี่น้องครับคนพันไหนที่เราจะเชื่อก็ได้ คนเราทุกโลกหงายพี่น้องครับผมเช็คเลยแล้วใส่เขาได้ทุกโลกหงายละ เมื่อต้นพารถไปซ่อมใน ร้านซ่อมรถนั้นต้นไม่มีความรู้เรื่องรถ ตั้งใจช่างบอกพันไหนต้นเปลี่ยนหมด ต้นไม่มีความรู้ไม่มีต้นทุนที่จะไปคานช่างว่าเฮ้ยไอ้นี่ยังดีอยู่เลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะไอ้นี่ไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้อยู่เลยนะต้นไม่มีต้นทุนที่จะไป จับช่างนั้นว่าช่างนั้นต้มต้นไม้ ก็มันหลอกกันนั่นเลย ไอ้นี่ก็เหมือนกันต้นทุนศาสนาไม่มี เปื่อนจูงมูกไปพันนั้นพันนี้พันนั้นพันนี้ ก็เชื่อหมดใจอะไรพี่น้อง มันก็ไม่ต่างอะไรกับเติ้นเอารถไปซ่อมแค่ดานเลยเติ้นไม่ใช่เป็นช่างยนต์นะข้อว่าผือกับว่าพันนั้นเนี่ยพอจุดประสงค์ของเติ้นคือรถต้องขับต่อไปได้ นั่น นั่นเปรียบให้เติ้นเข้าใจง่ายๆนะครับ อย่าใส่ใจกับคำพูดหรือการกระทำของผู้ที่ไม่หวังดีอิหมัมชาฟีอีของเรา มัซฮับชาฟีอีบอกว่าผู้ใดขาดหวังว่าจะรอดพ้นจากคำพูดที่ไม่ดีของคนอื่น เขาคงนั้นเขาคนนั้นคงเสียสติไปแล้ว พี่น้องครับ นั่นคือคำพูดของท่านอิหม่ามชาฟีอีว่าคนทำงานศาสนาคนทำงานเป็นแนวหน้า ใครที่ขาดหวังว่า รอดจากคำวิจารณ์ของคนอิหม่ามชาฟีอีว่าคนคนนี้เสียสติเสียแล้วมันเป็นไปไม่ได้ พี่น้องครับคำวิจารณ์ของคนดีไหมดี ดีครับ เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองอย่าให้เขาย่ออย่างเดียวยกเตนิวหัวไม่มือว่าร้อย เราร้อยจนลืม ไม่ได้พัฒนาอะไรร้อยคำพูดแต่ไม่มีร้อยเรื่องการกระทำให้เพื่อนวิจารณ์มาผมนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ยินดีน้อมรับทุกคำพูดทุกคำแนะนำ พี่น้องครับนี่คืออิหม่ามชาฟีอี แม้กระทั่งอัลลอฮ์ยังมีคนคอรหาเลยอะอิหม่ามชาฟีอีว่าแม้แต่นบีก็ยังมีคนว่า ซ้ำห้าอะไรกับคนเราเราคนธรรมดานี่เพื่อนที่ไม่ว่า อย่าขัดหวังนะ ถ้าใครขัดหวังพนัน คิดว่าจะรอดพ้นจากคำวิจารณ์คนนั้นได้เสียสติไปเสียแล้ว นี่คือท่านอิหม่ามชาฟีอีได้บอกไปพนันนะครับข้อที่สอง ข้อที่สาม แค่หมดเลยพี่น้อง สามข้อ ฝากกัน วันนี้พูดกันเข้าใจง่ายๆให้พี่น้องได้ไปคิดนะครับได้พิจารณา ในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรพี่น้องครับข้อที่สามอย่าทำลายหัวใจ อย่าทำลายหัวใจตัวเองด้วยการคิดชั่ว การที่เราคิดไม่ดีคิดชั่วคิดซอเล่มคนอื่นคิดจะทำลายคนอื่นนั้น เป็นการทำลายหัวใจของตัวเอง นะ ไม่ใช่ตนกินเนื้อชันกว่าเพื่อนนั้น ตนหัวดีกว่าเขา ปัญญาดีกว่าเขาแต่คิดที่เอาเปรียบคนอื่น นะครับคิดชั่วคิดไม่ดีนั่นคือการทำลายหัวใจเพราะหัวใจนั้นถูกสร้างมาเพื่อบรรจุลักษณะที่ดีงามเท่านั้น หัวใจที่อัลลอฮ์ให้มาอัลลอฮ์ บรรจุของดีเท่านั้นวันนี้ไม่ยั่งตนไม่ขอชอแต่เราเวตนจะบ่นว่าให้หมดเร็ว เพราะหัวใจตนไม่สะอาดแล้ว พี่น้องครับมาอยู่อะไรมาอยู่ในหัวใจหมดแล้ว เอามาบรรจุในหัวใจของที่ไม่เข้าเหลืองกระผ่ามาอยู่ในหัวใจปล่อยปล่อยมันเสียบังพี่น้องครับอย่าเอามาใส่ใจเอง หัวใจถูกสร้างมาเพื่อบรรจุคุณลักษณะที่ดีดังนั้นอย่าทำลายหัวใจด้วยการคิดชั่ว อย่า รักสิ่งที่ชั่วและรวมถึงสิ่งจะนำไปสู่ความชั่ว อย่าให้หัวใจเราเปื้อนนะครับพี่น้อง หัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นพี่น้องครับที่จะถูกนำ ข่าวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีชีริกแค่เพียงเม็ดงาเดียวก็ไม่ได้ขึ้น อย่าว่ามา พี่น้องครับ นี่คือหัวใจที่บริสุทธิ์เมื่อใดที่นำสิ่งไม่ดีเข้าไปในหัวใจนั่นคือการเริ่มต้นก้าวสู่ความชั่วแล้ว อะไรบ้างอะความอิจฉาเอาข้ามาทำไรหัวใจอิจฉาเมื่อทำไรอะมันได้ดีอัลฮัมดุลิลลาห์ เพื่อมันได้ออกสาการมั่งเราก็ลำบากอยู่ อย่าไปอิจฉาเขา ยกย่องสรรเสริญเขาข้อโดยอายเขารวยเขาไปเลยก่อนความรวยของมันมีประโยชน์ต่อคนในสังคม ไม่ใช่ไปคัดแข็งคัดค่าคนรวยและเคยให้สกาดคนจนนะ คนจนเอาสกาดมาจากไหนอะพี่น้องคันเราไปคัดค่าคนรวยพอเขารวยสักนิดเราอิจฉาเขา ทำให้เขาพังพินาศ อยากเห็นความชิบหายของเขาอย่าเอาสิ่งเหล่านี้มาคิด ไม่ยั้งก็ไม่ได้ถ้าหัวใจยังสกปรก ต้นก็ไม่ตายแล้ว พี่น้องครับหัวใจไม่ดีทำปือให้หัวใจดี เตรียมพร้อมพี่น้องครับรอมาดอนได้คัดเกลาหัวใจทั้งนอกทั้งในได้คัดเกลาตน ทำอย่างไรให้หลังจากรอมฎอนให้หัวใจของตนคงเสถียร เหมือนกับว่าตนใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน นะครับนี่คือสิ่งที่ผมย้ำพี่น้องไว้ เช่นกันเมื่อหัวใจนำสิ่งดีๆเข้าไปนั่นคือการเริ่มต้นก้าวสู่ความดีนั่นแหละ เช่นการอดทน อัลลอฮ์รักผู้ที่มีความอดทนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานคำว่าซอบาคำว่าอดทนอัลลอฮ์กล่าวไว้ถึงเจ็ดสิบที ตะแหลกนะ กล่าวไว้เจ็ดสิบทีเรื่องการซอบาอดทน อัลลอฮ์จะอยู่เคียงข้าง กับผู้ที่มีความอดทน พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง นะครับเรียนรู้นะครับพยายาม ในสร้างหัวข้อ ที่ผมได้นำเสนอกับพี่น้องในวันนี้ทุกๆบาลาที่นำมาซึ่งความกล้าชิดอัลลอฮ์ มันคือเนี่ยมาต ไม่ใช่บาลาไหม บางคนคิดว่าบาลาโควิดบาลา แต่เมื่อโควิด เราไม่มีการ เราได้มายั่งหาเวลาตอนไม่มีโควิด เราได้มายั่งไม่ปั๊มได้รับแขกพอกิเวสุเราแขกโทรมา บาลาที่นำมาซึ่งความกล้าชิดอัลลอฮ์ ห้าใช้บาลาไหมมันคือเนียมัต เมื่อตันลำบากตันนึกถึงอัลลอฮ์ ไม่ใช่บาลาพ่อตันบายตันไม่เคยนึกถึงอัลลอฮ์เลย พี่น้องครับ ไม่สู้เราผมทำดังกระหึ่มแหละก็ไม่ได้ยิน นั่นนะพี่น้องอย่าคิดว่าบาลา นะครับคือ ภัยพิบัติ ถูกบาลาที่ทำให้เราลำลึกถึงอัลลอฮ์ที่ทำให้เราใกล้ชิดอัลลอฮ์มันคือเนียมัตมันคือสิ่งดีห้าสายบาลาไม่ แต่ทุกเนียมัตที่นำมาถึงความห่างไกลจากอัลลอฮ์ บางที่เราคิดว่าเราค่ายทีได้รวยเราได้ไหนหน้าเราได้เงินมามากเราคิดว่าโอ้ไอ้นั้นของดีแล้วเงินก็ฮาลาลดีว่าเงินก็ฮาลาลดีว่า ไอ้นั่นคือความดีแล้วแต่ความดีทำให้เราอะต้นรวยปั๊บต้นลืมอัลลอฮ์ ซะกาตต้นไม่จ่ายไม่ยังต้นไม่เมาบวชต้นไม่หันแล แสดงว่าสิ่งที่ต้นคิดว่ามันเป็นเนียมาตมันเป็นความดีห้าชายความดีไหมแต่มันคือบาลาคาตัวตนเอง นั่นพี่น้องครับขอคิดผมพูดในต้นคิดนานๆขึ้นพบสักที ทุกวันศุกร์ผมจะไม่ค่อยขึ้นนะครับท่านก็เตบทำหน้าที่ดีอยู่แล้วอย่างไรทีติ ผมก็ได้ขึ้นกุตบาตามสังเวียนข้างนอกตามมัสยิดต่างๆถ้าพี่น้องเคยไปมายั่งตามมัสยิดอื่นๆจะพบผมผมไปมัสยิดภูเก็ตแล้วพี่น้องครับ ก็จะทำงานศาสนาต่อไปไม่ใช่ทำเฉพาะบางลา คนข้างนอกเคยคิดว่าคนบางลาอัลลอฮ์คนบางลาปันนี้ วันนี้พี่น้องครับตัวแทนของบ้านบางลาหลายคน ออกไปเจิดจ้าข้างนอก ให้สังคมได้รับรู้ว่าคนบางลาก็มีดี นั่นพี่น้องนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องส่งเสริม อย่าไปขัดแข็งขัดข้า ใครเก่งเรื่องศาสนาผลักดันส่งเสริม ไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่ลูกทันล้านเธอก็ส่งเสริม เพราะมันคือ ผลผลิต ของหมู่บ้านของเราที่จะมาทดแทนคนอย่างผม และกอเตบบิลานและคนอื่นๆส่งเสริมไปท่านพี่น้องสกาดเอามาให้มัน ใครมีสกาดจ่ายสกาดให้มัน ส่งให้มันเรียนศาสนา ผลผลิตที่เติ้นทำในวันนี้ไม่เสียหายพี่น้องครับ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายนะครับของคุตบะห์ ในวันนี้นะครับผมอยากจะฝากข้อคิดแต่มันไม่ใช่หะดีษ มันเป็นข้อความที่จะให้กำลังใจกับทุกๆท่าน นะครับเมื่อเราฟังข้อความนี้แล้วนั้น เราจะไม่ท้อแท้ เราจะไม่วอกแวก เราจะไม่หวั่นไหว และเราจะมีกำลังใจในการฟันฝ่าอุปสรรค ถึงแม้ว่าผมรู้ว่าทุกท่านในวันนี้นั้นลำบาก ผมเองก็ลำบากทุกท่านก็ลำบากเพราะเศรษฐกิจมันลำบาก ข้าวยากมากแพงพี่น้องครับ นักพอสมควร มีคนมาท่ามทาง ท่ามทางสักนิด มีคนมาท่ามทาง ไม่ทราบว่าความสำเร็จไปทางไหนครับตัวอิหมัม มาท่ามทาง ความสำเร็จไปทางไหน เราอยากไปห้ามันนี่ อยากเป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ อยากสบายอยากมีเงิน อยากมีตำแหน่งอยากมีหน้าที่อยากมีการงานที่เจริญก้าวหน้า ความสำเร็จไปทางไหนครับตัวอิหมัม อ๋อความสำเร็จ ขับรถตรงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องย้อนกลับ นะครับจะเจอถนนคนดูถูก พี่น้องฟังให้ดีนะ ขับรถไปเรื่อยๆไม่ต้องย้อนกลับ เต้นจะสำเร็จใช่ไหมอยากสำเร็จใช่ไหมตัวอิหมัมบอกทางแล้วขับรถไปเรื่อยๆไม่ต้องย้อนกลับ จะเจอถนนคนดูถูกเต้นผ่านไปให้ได้ จะผ่านแยกหล่อมเลว เลี้ยวซ้ายเข้าซอยริบรี ตรงมาเรื่อยๆลอดอุโมงค์ผิดหวัง แล้วให้เลี้ยวขวาตรงสี่แยกทอแท ขี่ยาวๆต่อไปตามถนนอุปสรรค จะเจอคลองทอดใจ ข้ามสะพานล้มลุกคลุกคลาน ขับไปอีกไม่กี่อึดใจก็จะถึงทางแห่งความสำเร็จ พี่น้องครับนี่คือมนุษย์ต้องเจอครับ ถ้าเดินผ่านไปได้มั้ย ดูเนี่ยนี่ลำบากผือเดินกระทนได้ ก็ให้วันอีดอิดิ้ลฟิตรี ในปีนี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านที่มารวมกันละหมาด ให้อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตอบรับการงานของท่าน ที่ท่านได้อุตส่าห์พยายามมาทั้งเดือน และทุกโดอาของท่านที่ได้ยกมือข้อต่ออัลเลาะห์ ตั้งเสียงเบาเสียงดังเสียงของหัวใจที่ไม่ได้ข้อแต่มันดังอยู่ ขอให้อัลเลาะห์ตอบรับ และให้ทุกท่านรวมกันข้อโดอา พี่น้องครับให้หมู่บ้านของเราอยู่เย็นเป็นสุข มีความสามัคคี นะครับมีความรักซึ่งกันและกัน เด็กให้เกียรติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้เกียรติเด็ก นะครับฝ่ายการเมืองทำงานเข้าข้ากับฝ่ายศาสนาฝ่ายศาสนานำพาการเมือง ขอให้เราทุกคนรักกันพี่น้องครับด้วยใจที่บริสุทธิ์อินชาอัลลอฮ์ ทุกปัญหาเราสามารถฟันฝ่าไปได้ด้วยการมุ่งมั่นและตั้งใจที่แน่วแน่อินชาอัลลอฮ์อามีนยาร็อบบัลอาลามีน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลอัศริอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนาอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม